คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันพุธ ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับก็ ก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอยากชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับหลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปบารมีปู่สวงนะครับ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับล่างสำหรับสูตรแอดนะครับก็เจ็ดเม็ดเดียวนะครับใครที่อยู่ในบ้านเจาะเข้าเจ็ดหนึ่งก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักที่มีความโชคดีนะครับได้ทั้งเลขธูปได้ทั้งเลขสูตรนะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมแนวทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงต่องวดนะครับแอดก็จะมาจุดขอโชค เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันรอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีปู่สวงนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผมจะเป็นคาถาขอโชคนะครับจะเป็นคาถาขอหวยจะเป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาพระคดาหรือว่าคาถาขอโชคขอหวยก็จดไว้แคปไว้นะครับเพื่อมีเลขธูปนะครับอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะครับยิ่งจะดี ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังจักรวติยสังมหาจักรวติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกา จริยายนะสังเอเตนะยะเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะ สาธุ ครับผมเลขธูปนะครับบารมี หลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียง เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับก็ขอบัวบารมีปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงก็ขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุด ออกมาในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่สวงต่องวดทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่สวงก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับเลขธูปก็หันออกไปนิดนึงนะครับแอดก็จะขยับให้พี่น้องได้เห็นชัดๆนะครับสำหรับเลขธูปบารมีปู่สวง ก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็ คอมเมนต์นะครับมาบอกเพื่อนๆได้นะครับคอมเมนต์อาจแตกต่างกันออกไปนะครับโปรดเพื่อนๆมีโชคด้วยสำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปสามารถเข้ารับชมติดตามได้นะครับโปรดคอมเมนต์ตัวกันโปรดมีโชคด้วยกันสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชอบแนวทางเลขธูปบารมีปู่สวงงวดที่แล้วเข้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดล่างนะครับชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ